เกาลูนแห่งฮ่องกง อดีตสลัมลอยฟ้าที่แปลกที่สุดในโลก แม้บ้านเมืองจะมีการพัฒนาและมีความทันสมัยมากเพียงใด แต่อย่างไรสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยก็คือเรื่องที่อยู่อาศัย เพราะใช่ว่าทุกคนจะมีรายได้มากมายเพียงพอที่จะซื้อที่อยู่อาศัยดีๆได้ บ้างก็ต้องเช่า บ้างก็ต้องซื้อ และยิ่งคนที่มีรายได้น้อยแล้ว การหาที่อยู่อาศัยดีๆ และมีราคาสอดคล้องกับรายได้ ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นอกจากเรื่องรายได้แล้ว ขนาดของพื้นที่ประเทศก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราคาด้วยเช่นกัน ยิ่งเป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ ราคาด้านอสังหาริมทรัพย์ก็อาจจะไม่ได้สูงมากมาย เว้นแต่ว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่พิเศษ เป็นแหล่งรายได้เศรษฐกิจขนาดใหญ่มากๆ ไม่แพ้กับเมืองหลวง ก็ยิ่งทำให้พื้นที่เหล่านั้นมีราคาแพงได้เหมือนกัน เช่นในฮ่องกงเอง ที่แม้จะเป็นเขตปกครองตนเอง แต่ก็อยู่ภายใต้การดูแลของประเทศจีน และด้วยอดีตที่อังกฤษเคยบังคับให้จีนปล่อยเช่าฮ่องกง 99 ปี จนกลายเป็นเมืองท่าที่สำคัญของโลก และแม้จะหมดสัญญาไปแล้วในวันที่ 1 กรกฎาคม 1997 ภายหลังก็ได้มีการเจรจาระหว่าง 2 ประเทศอีกครั้งก็คือ ทางจีนจะยอมให้ฮ่องกงอยู่ในฐานะเขตปกครองตนเองอีก 50 ปี และด้วยฐานะดังกล่าวบวกกับความเจริญของเกาะฮ่องกงที่อังกฤษเคยยึดไปทำให้เศรษฐกิจที่นั่นเฟื่องฟูเป็นอย่างมาก และทุกคนก็ย้ายถิ่นฐานมาปักหลักทำงานกันที่นี่เพียบ และด้วยขนาดของเกาะฮ่องกงที่มีเพียงแค่ 2,700 ตารางกิโลเมตร หรือใกล้เคียงกับจังหวัดตราดในบ้านเราทำให้มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยแบบสุดๆ จนก่อให้เกิดสลัมเพื่อที่พักอาศัยของคนที่นั่นในชื่อเกาลูนและโด่งดังไปทั่วโลกนั่นเอง ก่อนที่เราจะมารู้จักกับกำแพงเกาลูนแห่งนี้ มาดูความเป็นมากันก่อนดีกว่า ว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ประวัติศาสตร์ของกำแพงเกาลูนสามารถย้อนกลับไปได้ถึงราชวงศ์ซ่งราวๆ คศ 960 ถึง 1279 สมัยนั้นมีการจัดตั้งทหารเพื่อการค้าเกลือในพื้นที่ โดยมีเพียงแค่นั้นมาเป็นระยะเวลาหลายร้อยปี และแทบจะไม่มีการพัฒนาใดๆเกิดขึ้นเลย ต่อมาเมื่อถึงยุคล่าอาณานิคม และอังกฤษก็ได้เข้ามาในแถบเอเชีย มีการขายฝิ่นในจีน จนถึงเกิดสงครามฝิ่นขึ้น และได้เกิดการต่อสู้ระหว่างอังกฤษและจีน สุดท้ายจีนก็ได้พ่ายแพ้ไป ภายหลังก็ได้ลงสนธิสัญญานานกิง โดยได้ยกเกาะฮ่องกงทั้งหมดให้อังกฤษเช่า รวมถึงจ่ายค่าสินสงครามต่างๆ ให้กับอังกฤษเพื่อยุติสงครามนี้ สำหรับในด้านเกาะฮ่องกงไม่ได้ยึดแบบถาวร แต่เป็นการปล่อยเช่าระยะยาวถึง 99 ปี แต่มีพื้นที่หนึ่งที่ทางการจีนไม่ยอมให้นั่นก็คือกำแพงเกาลูนนั่นเอง Interest Pro ระบบเจาะกลุ่มเป้าหมาย Facebook อัตโนมัติ ที่จะช่วยแสดงความสนใจที่ Facebook ซ่อนอยู่และหากลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงสำหรับธุรกิจของคุณ โดยใช้ API ของ Facebook ในการค้นหา ช่วยลดต้นทุนค่าโฆษณามากกว่า 30% และเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.interestpro.co สาเหตุที่ทางการจีนไม่ยอมปล่อยให้อังกฤษครอบครองส่วนพื้นที่กำแพงเกาลูนก็เนื่องจากว่าไว้สำหรับเป็นที่สอดส่องการกระทำต่างๆของอังกฤษ ณ ตอนนั้นที่กำแพงเกาลูนมีผู้อยู่อาศัยเพียงแค่ 700 คนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ด้วยกำแพงเกาลูนยังอยู่ในพื้นที่ของเกาะฮ่องกง ทางอังกฤษก็ได้ส่งกองกำลังเข้าไปโจมตีที่กำแพงเมืองดังกล่าว แต่กลับปรากฏว่าที่นั่นเหลือเพียงแค่ประชาชนเท่านั้น หลังจากการโจมตีในครั้งนี้ ทางการของอังกฤษก็ได้ยุติการโจมตีลง รวมถึงอยู่เฉยๆ โดยที่ไม่ทำอะไรเพิ่มเติมอีกด้วย และจีนเองก็มีท่าทีเหมือนอังกฤษด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นเมื่อสงครามสิ้นสุดก็มีชาวจีนแผ่นดินใหญ่มากมาย อพยพมายังเกาะฮ่องกงเป็นจำนวนมาก ณ ตอนนั้นก็ยังมีความไม่สงบเกิดขึ้นในจีนแผ่นดินใหญ่อยู่ทำให้หลายคนลี้ภัยมายังเกาะฮ่องกงแห่งนี้ ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ทั้งค่าเช่าที่ถูกสุด ๆ ในช่วงหลังสงครามโลกก็เกิดสุญญากาศช่วงหนึ่งทำให้ที่นี่กลายเป็นเมืองไร้กฎหมาย และไม่มีใครมาควบคุมแบบเป็นจริงเป็นจัง
Manyframe กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า 500 แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ 80 สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ www.manyframe.com
และเมื่อเป็นเช่นนี้ในเกาลูนก็เกิดความแออัดขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีการควบคุมใดๆ ทำให้ผู้คนที่เข้ามาอยู่อาศัย เริ่มต่อเติมตึกจากเดิมขึ้นไปอีก เพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนคนที่มากขึ้นโดยไม่มีการวางแผนทางด้านโครงสร้างใดๆ ขอแค่อยู่อาศัยกันได้ก็พอ และการก่อสร้างนั้นต้องไม่เกิน 14 ชั้น เนื่องจากว่าอยู่ใกล้กับสนามบินไกตัก คร่าวๆเพียงแค่ในปี 1980 คาดว่าจะมีประชากรมากกว่า 50,000 คนที่อาศัยอยู่ในเกาลูนแห่งนี้เลยทีเดียว โดยเกาลูนมีเนื้อที่เพียงแค่ราวๆ 17 ไร่เศษๆเท่านั้น หมายความว่าพื้นที่ 1 ไร่จะต้องมีคนอาศัยอยู่เกือบ 3,000 คนเลยทีเดียว แออัดแบบสุดๆ ในด้านของสภาพความเป็นอยู่ ก็อย่างที่ทุกคนได้รู้ไปก่อนหน้านี้ว่าไม่มีใครควบคุม แม้แต่เจ้าหน้าที่รัฐจากจีน หรือจากอังกฤษเองก็ไม่กล้าเข้ามายุ่งทำให้ไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย อยากทำอะไรก็ทำได้ ที่เกาลูนแห่งนี้นอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยแล้ว เมื่อไม่มีกฎหมายเข้ามาควบคุมเหล่าแก๊งอาชญากรต่างๆ มากมาย ก็หลั่งไหลกันเข้ามาที่นี่ เปลี่ยนเกาลูนให้กลายเป็นแหล่งกบดานทำกิจกรรมผิดกฎหมายมากมาย ทั้งผลิตยาเสพติด เปิดบ่อนการพนัน ค้าประเวณี ค้ามนุษย์ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ทำให้ผู้คนจากข้างนอกไม่อยากเข้ามาณที่แห่งนี้เท่าไหร่นัก รวมถึงการก่อสร้างที่ไร้แบบแผนทำให้การต่อเติมมันมั่วไปเรื่อยๆ จนแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ไม่สามารถส่องไปถึงข้างล่างได้ นอกจากนี้ระบบสาธารณูปโภคของที่นี่ก็ไม่มี เรื่องไฟฟ้าก็ต้องใช้แสงสว่างจากไฟฉายเอาในบางจุด บางจุดก็จะมีเครื่องปั่นไฟไว้สำหรับปั่นใช้กันเอง เรื่องน้ำที่สูงๆก็ไหลไม่ถึงอย่างแน่นอน ต้องมารองจากข้างล่างและนำขึ้นไปใช้ข้างบนเอา ในด้านความสะอาดก็อย่าคาดหวังจากที่เกาลูนแห่งนี้ เพราะว่าด้วยความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่แล้วทำให้ใครอยากจะทำอะไรก็ทำ แน่นอนว่าคนเก็บขยะไม่มี เราจะเห็นขยะเต็มเกลื่อนพื้นไปหมด เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นเยี่ยมเลย ในด้านของการรักษาที่นี่ก็เต็มไปด้วยหมอเถื่อนมากมาย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรบริการต่างๆ ก็มีให้ทั้งหมด แต่ก็ต้องลุ้นด้วยว่าจะถูกสุขอนามัยหรือเปล่า เพราะว่าหมอที่นี่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ รวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือเองก็อาจจะไม่ถูกสุขลักษณะอีกด้วย นอกจากนี้หากใครไม่พร้อม ที่เกาลูนแห่งนี้ก็ยังมีการทำคลอดทารกและส่งออกไปขายยังต่างประเทศอีกด้วย เป็นเรื่องที่ชวนอึ้งสุดๆ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา Marketing in Secret ผู้ให้บริการด้านการตลาดออนไลน์ มีทั้งบริการดูแลเพจ Facebook ยิงโฆษณา Facebook บริการสร้างเว็บไซต์รวมถึงเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์หลากหลายชนิด สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.marketinginsecret.com หรือที่ LINE @marketinginsecret สุดท้ายแล้วเมื่อได้มีการลงมาดูแลอย่างจริงจังจนในปี 1987 ในที่สุดทางรัฐบาลจีนก็เริ่มเห็นว่าเริ่มเกินความควบคุม และน่าจะเกิดอันตรายขึ้นในอนาคตได้ จึงได้ทำการสั่งให้ผู้ที่อยู่ในเกาะเกาลูนย้ายออก เนื่องจากว่าจะมีการปรับภูมิทัศน์ใหม่ให้เป็นสวนสาธารณะ และทางรัฐบาลเองได้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อชดเชยให้กับผู้อยู่อาศัยที่นี่ราวๆ 33,000 คน มูลค่ารวมกว่า 350 ล้านดอลลาร์ และเมื่อครอบครัวสุดท้ายย้ายออกไปจากเกาลูนแห่งนี้ในปี 1993 การรื้อกำแพงเกาลูนก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อรื้อเสร็จก็ได้เปลี่ยนที่นี่เป็นสวนสาธารณะทันที และได้เปิดให้ใช้งานตั้งแต่ปี 1995 มาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง แม้เริ่มต้นเกาลูนจะดูเป็นสถานที่อันตราย ดูน่ารังเกียจสำหรับบุคคลภายนอกแล้ว แต่เมื่อได้รื้อถอนมันก็กลับกลายเป็นประวัติศาสตร์และเรื่องราวที่น่าสนใจให้กับคนทั่วโลกได้กล่าวถึง และปัจจุบันที่เกาลูนแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของคนที่จะมาเยี่ยมเยียนฮ่องกงอีกด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ